ดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นเมื่อ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2461 บริเวณวังพญาไท ดุสิตธานีเป็นเมืองเล็กๆ มีเนื้อที่ 3 ไร่ แรกเริ่มตั้งอยู่บริเวณรอบพระที่นั่งอุดร ในพระราชวังดุสิตมีลักษณะเป็นเมืองขนาดเล็ก มีขนาดพื้นที่ 1 ใน 20 เท่าของเมืองจริง ประกอบด้วย พระราชวัง ศาลารัฐบาล วัดวาอาราม สถานที่ราชการ โรงทหาร โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาดร้านค้า ธนาคาร โรงละคร ประมาณเกือบ 200 หลัง โปรดเกล้าให้ดุสิตธานีมีธรรมนูญการปกครองลักษณะนคราภิบาล เป็นแนวทางในการปกครอง สถานะทางความรู้เกี่ยวกับดุสิตธานีมี 2 ประการคือ ประการแรก ดุสิตธานีคือเมืองทดลองประชาธิปไตยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าในขณะที่สยามยังคงปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราช ประการที่ 2 ดุสิตธานีคือการทดลองการปกครองท้องถิ่นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า จุดเริ่มต้นของการมีพระราชดำริให้มีดุสิตธานีเกิดภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าได้ทรงเลี้ยงส่งทหารอาสาไปพระราชสงครามทวีปยุโรปเมื่อ 26 เมษายน 2461 และวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินพระราชวังบ้านปืนที่จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาพระองค์ได้ทรงเสด็จส่งน้ำทะเลที่หาดเจ้าสำราญและทอดพระเนตรเห็นมหาดเล็กเล่นทรายกันที่ชายหาด พระองค์จึงทรงพระราชทานคำแนะนำให้มหาดเล็กสร้างเมืองทรายขึ้น และที่เมืองทรายพระองค์ทรงสอนให้มหาดเล็กรู้จักทำน้ำตก การลำเลียงน้ำผ่านคลอง การสูบน้ำดับเพลิง พระองค์ได้ทรงมีพระราชดำริในการให้ความรู้ด้านการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงทรงคิดถึงเมืองทรายที่พระองค์ทรงเคยสอนมหาดเล็กที่หาดเจ้าสำราญ จากนั้นพระองค์ทรงสร้างดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองขึ้นที่พระราชวังสวนดุสิตเมื่อ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2461 ต่อมาดุสิตธานีได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่มีพื้นที่จะสร้างบ้านเรือนได้เพียงพอ ประจวบกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าได้ทรงมีพระราชดำริสร้างพระราชฐานใหม่ที่วังพญาไทจึงได้โปรดเกล้าให้ย้ายเมืองทั้งเมืองไปตั้งที่บริเวณวังพญาไทเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2462 ในบริเวณของดุสิตธานีมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นอาณาบริเวณของดุสิตธานีมีบ้านเรือนเล็กๆจำนวนมาก สุดท้ายนี้การเข้าใจพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าถึงแนวพระราชดำริในการจัดสร้างเมืองขนาดเล็กอันมีนามว่าดุสิตธานีเพื่อสิ่งใดนั้นอาจเข้าในใจได้จากการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศาลารัฐบาลมณฑลดุสิตธานีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2462 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าได้ทรงมีพระราชดำรัสว่า วิธีการดำเนินการในธานีเล็กๆของเราเป็นเช่นไร ก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้ประเทศสยามได้เป็นเช่นเดียวกัน แต่จะให้เป็นการสำเร็จรวดเร็วดังธานีเล็กนี้ ก็ยังทำไปทีเดียวยังไม่ได้ โดยมีอุปสรรคบางอย่าง เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอให้ข้าราชการทั้งหลาย ตลอดจนทวยนาคร จนตั้งใจกระทำกิจการของตน ตามหน้าที่ที่ให้สมกับธานี ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นนี้ ในไม่ช้าจะได้แลเห็นผลของประเทศสยามว่าเจริญไปได้เพียงใด อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้ร่องรอยของดุสิตธานี คงเหลือแต่เพียงอาคารจำลองจำนวนหนึ่ง ที่ถูกเก็บรักษาไว้ ณ หอวชิราวุธานุสรณ์ หอสมุดแห่งชาติ ท่าวาสุกรี กรุงเทพ และการตีความสถานะทางความรู้ของดุสิตธานี ขณะนี้มี2แนวทางคือ ดุสิตธานี คือเมืองทดลองประชาธิปไตย และดุสิตธานี คือการทดลองการปกครองท้องถิ่น ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ดังที่กล่าวไว้แต่ข้างต้นนั่นเอง